สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำขนุนเชื่อมกันค่ะ อันนี้คือขนุนที่เราเตรียมไว้เพื่อที่จะแกะนะคะ สีสันสวยงามทุกคน กลิ่นหอมมากด้วย เดี๋ยวเราไปเริ่มแกะขนุนกันเลยค่ะ เราจะเริ่มแกะขนุนไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ปริมาณขนุนที่เราต้องการก็คือให้เต็มกะละมังภาชนะใบนี้เลยนะคะ นี่ขั้นตอนนี้ทุกคน คือขนุนสีสวยมากเลยค่ะ แล้วก็กลิ่นหอมหวานมากด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการแกะไปเรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน จนได้ปริมาณที่เราต้องการนะคะ อันนี้ก็คือ ปริมาณที่เราต้องการก็คือหนึ่งภาชนะใช่ไหมทุกคน ก็คือใกล้แล้วทุกคนใกล้จะเต็มกะละมังใบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการแกะให้ได้ตามปริมาณที่เราต้องการเลยค่ะ ได้ปริมาณที่เราต้องการแล้วนะคะทุกคน หนึ่งภาชนะพูนๆแบบนี้เลยค่ะ แกะก็เพลินนะทุกคน แกะไปแกะมาคือได้พูนกะละมังแบบนี้เลยค่ะ นี่สวยๆเลยทุกคน สีสันสวยงาม กลิ่นหอมหวานมาก เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนถัดไปกันค่ะ ขั้นตอนถัดมานะคะ เราก็จะนำขนุนมาล้างให้สะอาดแบบนี้เลยนะทุกคน ถ้าใครไม่ล้างก็ได้นะคะ แต่คือเราอยากล้างขนุนให้มันสะอาดก่อนเนาะ ก่อนที่จะนำไปเชื่อมนะคะ เพราะว่าเวลาเราแกะเนาะ มันก็จะมีเศษของเปลือกขนุนนะคะ ติดอยู่นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็ล้างๆทำความสะอาดให้เรียบร้อย เพียงน้ำเดียวพอนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลย แบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดขนุนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลทรายหรือว่าใครจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ คั่วน้ำตาลทรายให้เหลืองเลยนะคะทุกคน ก็คือจะได้กลิ่นที่หอมเลยนะคะ เนี่ยคั่วให้เหลืองแบบนี้เลยนะคะ กลิ่นน้ำตาลมันจะหอมอะค่ะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็คนคนคนนะคะ ให้น้ำตาลละลายนะคะ ทิ้งไว้ให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ เคี่ยวจนกว่าน้ำตาลจะงวดนะคะทุกคน ขั้นตอนนี้ทุกคนใช้ไฟกลางนะคะ เคี่ยวจนกว่าน้ำตาลจะงวด แล้วก็ได้สีที่เราต้องการก็คืองวดก็คือเป็นน้ำข้นๆเลยอะค่ะ ค่อนข้างออกไปทางแบบ ใกล้จะเหนียวแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่เลย แล้วก็ปล่อยให้เดือดไว้แบบนี้เลยนะคะ นี่ก็จะได้สีน้ำตาลข้นๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน อันเนี้ยเราแอบใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราชอบหวานเนาะ ก็จะได้สีน้ำตาลที่สวยงามแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ใส่ขนุนลงไปเลยค่ะ ใส่ขนุนลงไป เคี่ยวไว้นะคะ เคี่ยวขนุนไว้ขั้นตอนนี้นะทุกคน ก็คือใช้ไฟอ่อนนะคะ เคี่ยวขนุนไปจนกว่าน้ำตาลจะ งวด หรือใครที่ชอบน้ำตาลเยอะๆ ก็ไม่ต้องให้งวดมากก็ได้นะคะ ใช้ไฟกลางเคี่ยวไปเรื่อยๆ แต่ถ้าใครที่แบบว่าชอบให้มันเหนียวให้มันให้มันนุ่มอะค่ะ ก็เคี่ยวไปจนกว่าน้ำจะงวดแล้วก็เหลือน้ำน้อยที่สุด อันนี้เราก็เคี่ยวมาได้สีประมาณนี้แล้วนะคะ ย้ำนะคะ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟอ่อนนะคะทุกคน เคี่ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ นี่เราก็จะได้เริ่มจะได้สีขนุนที่แบบ ที่สวยแล้วทุกคน นี่นะคะ เพราะว่าเราเคี่ยวมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยค่ะ ขั้นขั้นตอนการเคี่ยวขนุนนะคะ อย่าลืม คนด้วยนะคะ เดี๋ยวกับไอ้น้ำตาลนะคะ มันจะติดก้นกระทะเนาะ ค่อยๆคนนานๆจะคนสักทีหนึ่งสลับสลับกันไปนะคะ สลับกับการเคี่ยว เมื่อได้ที่แล้วก็ปิดแก๊สเลยค่ะ อันนี้เราชอบแบบน้ำเยอะๆเนาะทุกคน ก็จะได้หน้าตา ขนุนเชื่อมแบบนี้เลยค่ะ หน้าตาฉ่ำๆแบบนี้เลยทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ